อุ้ยพี่น้องเห็ดเพิ่งหวานจ้าเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งตู้หมูอยู่อ้ายดูดูดู อ้ายพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเบิ่ง เข้าไปอีกเข้าไปอีกว้ายพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งนี่ ฮ้ายอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อุ้ยดอกนี่เถ่าโพดพี่น้อง ไปไปพุ่นนั่งนั่นเก็บเห็ดกันตะเลยดีวะสัน ว้าย นี่ เบิ่งพอเฮ็ดอันนี้อีกแล้วพี่น้อง จ้านี่จ้า เบิ่งดู ว้าย เบิ่งนี่พี่น้องข้างตาหัก เอ้ย เบิ่งไปสามดอกแล้วพี่น้อง สามดอกแล้วสามดอกแล้ว พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ ป้าด บีดูดิ บีมาดูดิเป็นป่าเลย ว้าดูดิดูดิ บีดูดิ
เจ๊ถ่ายหรือยัง
นี่ไงโอ้ย ว้ายดูสิว้าย ฮะ ว้าย
มีแค่บางคนอย่าเข้าไป
ว้ายดูสิพี่น้องหลายแห้งเห็ดเผิงหวานพี่น้อง
เก็บแหมมีดอยู่ใส่
ว้าย ว้ายมีอยู่ในรถ
ว้าคือบอก
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๊เราเข้าไปข้างในกันเถอะ
อุ้ยอันเท่าแล้วดอกนี้เท่าแล้วอุ้ยเขามาซาเกินไปบ่พี่น้อง ดูป่ามันทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ดูค่ะ ดูค่ะดู
เข้าไปข้างใน
มันจะเอาได้ไหมดอกดอกเนี้ย
อันนั้นอย่าเอาเรื่องมันใกล้เห็ดอันนี้
เจอเห็ดเผิงหวานอีกแล้วพี่น้อง เนี่ยดอกนี่ ไป นี่จ้ะ งามบ่ กลางเป็นจูม พ่อเห็ดเผิงหวานอีกเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ว้าย ไอบีเอามีดไปแล้ว โอ้ย
ให้ขึ้น
ยุงมาแล้วเห็นไหม
บอกว่าควายมาแล้ว
อืม
เก็บจ้า อันนี้บ่เอาเนาะเอาบ่
เอากับเบิ้งเอาได้ด้วยล่ะนี่ คุณน่ะพี่น้อง ตะปูตะปีอยู่อ้าวมันเท่าแล้วเหรออันเนี้ย โอ้ยน่าสงสารน่ะ เบิ่งพี่น้อง ไปเบิดแล้วโอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นไปเบิดล่ะ โอ้ย เอาเอามีดปาดขามันออก โอ้ย
สองทางคุณน่ะ กลัวบ่ได้
มองไปมองทางไหนอีกวะ เห็ดอะไรอันนั้นอะ อันนี้พอได้ นี่จ้ะพี่น้อง พอได้พอได้อันนี้ พอได้ ตะมุตะมีอีกพี่น้อง จ้ะ นี่อีกดอก กำลังเป็นจุ่มพี่น้อง ยี่อันนี้อันนี้เป็นจังไหนว้าตาย โอ้ยตาย โมสวย ถูกกินไปแล้วพี่น้อง อยู่เป็นฝูงเลยพี่น้อง แต่ห่างเถ่าแห้งแล้วเนาะเบิ้งเบิ้งเบิ้งดอกนี่สลบเหมือด อันนี้เป็นเห็ดเผิ่งสมเนาะ อืมเถ่าแล้วพี่น้อง บ่ไหวจะเคลียร์ ไปเพิ่งพุ่นอีกพี่น้อง ป๊าดเป็นดงอยู่ หันเถ่าแห้ง อันนี้เป็นยังไงนี่ อืม เบิ้งเถ่าแห้งแล้วพี่น้องเว้ยพุ่นอะ คุณยาย คุณยายเห็ดคุณยาย <laughs> เห็ดคุณยาย อันนี้ได้ดอกหน่อยเนาะพี่น้องเขาจะเลือกเอาแต่ดอกจุ่มๆพี่น้อง ดอกจุ่มๆมันค่อยอร่อยเนาะ ไปจ้ะ ไป เดินต่อไปอีกพี่น้อง เดินต่อไป พวอุ้ยอุ้ยเท่าเบิดละพี่น้อง เท่าหมดแล้วพวกนี้เท่า เท่าเป็นเตออยู่บัดนี้ปื๊ดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่แต่เห็ดเผิ่งหวานได้นี่ แมนเบิดเลย เท่าเบิดละพี่น้อง พี่น้อง เห็ดเผิ่งหวานเด้พี่น้องแต่ว่าเฮาเฮามาสาโพดพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ้าดอกนี้ได้อยู่ เบิ่งพี่น้องดอกนี้ได้อยู่ อ้าย เฮามาสาเกินไปเนาะบี ว้ายเบิ่ง นั่งบี เบิ่งพี่น้อง เบิ่งอืมดอกนี้ได้อยู่ ปุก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 โอ้ยขันมาตอนจุ่มจุ่มเนาะบีเนาะ ถ้ามาตอนเป็นจุ่มเนาะอ้าย
ดอกนี้ก็จริงๆ
หืม ว้ายแต่หักแท้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ได้อยู่ดอกนั่นเห็ดสมองหรือเห็ดอะไร
ไหน
ไม่ใช่หรอกน่าเห็ดเน่าอันนั้นอ่ะ
โอ้ย
นึกว่าเห็ดสมอง
โอ้ย ปลาเห็ดเพิง <laughs> แต่ว่ามาสาเกินไปพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งนั่งกำลังตะมุตะมิเบิ่งเบิ่งเอาได้บ่ดอกเบิ่งก่อน อืม อุ้ย ได้ค่ะ เอาดอกนี้เด้ อุ้ยเถ่าโพดพี่น้อง โอ้ย โอ้ยอันนี้ได้อยู่พี่น้อง อันนี้เด้ มีแต่เห็ดเผิ่งหวานพี่น้อง หันอาการ เถ่าแห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งโอ้ยโอ้ยสีมืนหิน ว้าเบิ่งพี่น้องเบิ่ง นายบ่ เสียดายเนาะมาสาโพดจ้ะ มาซ่าเกิน เดี๋ยวสิให้เบิ่งอันนึงพี่น้อง <laughs> เป็นหยังนี่ เป็นตะสั่งแท้ เฮ้ยนี่เบิ่งนึ ว้าย กำลังพอดี อืมอีกดอกนึงพี่น้อง อืม เอาไปเบิ่งอยู่เฮือนเนาะ เห็ดเพิ่งขาส้ม เห็ดอันนี้ก็อร่อยเด้พี่น้อง อันนี้ก็อร่อย เห็ดตาเบีย โอ๊ย นี่เห็ดขาวๆนี่มันเห็ดอีหยังนอนี่ เห็ดขาวๆ เห็ดเผิ่งนี่บ่ หวี ยุงกับมาตอมอีกแล้วได้ อีกแล้วได้ยุง อีกแล้วโอ้ย พี่น้อง เถาโตโซเตเสะอยู่ อืมพี่น้องเบิ้ง เบิ้ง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  โอ้ยเบิ้งครอบครัวนี่พี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เถาไปดอกนี่ มันเป็นเห็ดผึ่งแดง โมหัวมันเถาบ่เถา ว้ายเบิ้ง เบิ้งพี่น้อง เบิ้ง พูดอะ เถาตัวโยเตเยอยู่ ไปไปย่างไปอีกพี่น้อง ว้ายสองดอกนี่เป็นยังไงนี่เพิ่งหวาน ว้าย เถา เถา อิหยังล่ะนี่ ฮะ ก็เอาบ่ละนี่พี่น้อง เห็ดเพิ่งแดงเหรอ ไม่รู้ว่าเอาไปก่อน มีทะเลสาบพี่น้อง เจ๊บ่รู้มอง โอ้ยหมวกก็ปลิวหนี คลิปก็จะถ่ายหมวกก็ปลิวหนีค่ะทุกคน นี่ค่ะ อ่อนๆนะจ๊ะ อืม เน่า โอ้ยเบิ่งสิพี่น้อง อ้าย เบิ่งพี่น้อง โพโลเปเลยจ้ะ ว้ายเน่าหมดแล้ว หลายแห้งพี่น้อง คันแม่นอันคันแม่นมันบ่เฒ่านี่เอาหนีกับบ่เบิดพี่น้องเอ้ยจ้ะ นี่มันเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่าหลาย อี นี่ก็อีกดอก ดูสิ เอาได้ไหมอุ้ยเอาได้ดอกนี้ กำลังแบบ หมูกุ้งมีกีกอยู่พี่น้องเต็มคู่แล้ว คือบ่มีคู่ใส่ละห้าบาทนี่ เราจะมีคู่ใส่ไหมอุ้ยมันจะเป็นเอาได้ไหมเนี่ย อุ้ย เท่าแล้วพี่น้อง เท่าแล้ว ทะเลสาบพี่น้อง ทะเลสาบ นี่ก็เป็นอีกดอก ดอกน้อยๆยังสิมันพอเอาอยู่พี่น้อง ดอกน้อยยังเสีย เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเป็นตาสร้างบ่พี่น้อง เป็นตาสร้างบ่ โอ้ อ่อนอ่อนพี่น้องเบิ่ง นี่ก็สองดอก พ้อเห็ดเหลืองด้วย ป่านี่มีเห็ดเหลืองนำพี่น้อง ป่านี้มีเห็ดเหลืองด้วย ป่ามัน อยู่ไสบุน้องบี ถึงบ้านแล้วจ้ะทุกคน แมงแมงแมงที่อยู่นำกวางน่ะหลายหลาย ก็เลยฟ้าวกลับเนาะค่ะนี่ อันนี้ได้ถังหนึ่ง เห็ดผึ้งหวานนี่จ้ะ เห็ดผึ้งหวานได้ถังหนึ่งเนาะ ถังเต็มเต็ม แล้วก็ได้เห็ดเหลืองมาให้พ่อใหญ่ผัดเนยเนาะค่ะเนาะ กะ เพราะว่าพอได้กินย้อนอยู่มื้อนี่พี่น้อง ขอบคุณด้วยค่ะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ อาจจะลายตาแน่นิดนึงก็ขออภัยด้วยค่ะ ตื่นเต้นนำเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าจ้า